ทองคำเนี่ยเป็นลูกของแสนอุทัยนะครับ แสนอุทัยเป็นควายอยู่อุทัยนะครับ แม่เขาเป็น สายดาวซีพีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำนี่สังกัดอยู่ควายนาคาเฟ่1บางปูนะครับ สว่างอารมณ์อุทัยธานีนะครับ เป็นลูกชายของแสนอุทัย เพศเมียครบแล้วครับ เพศเมียตัวที่เบอร์นี้เบอร์9ชื่อใบหม่อนใช่ไหมครับ ครบแล้วครับท่านกรรมการครับ ครบแล้วครับ ตัวเมีย2ตัวครับ
ตัวเมียนะคะ มีอยู่2ตัวนะคะ เบอร์8กับเบอร์9 เบอร์8ก็เพชรลำพูนะคะ เบอร์9ใบหม่อน
รุ่นยักษ์ใหญ่เลยนะครับ รุ่นยักษ์ใหญ่เลยนะครับ รุ่นพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสุดยอด
หล่อมากค่ะ
โตสุดหนุ่มแล้วเป็นยังไงนะครับ มาวัดกันในรุ่นนี้นะครับ รุ่นฟันน้ำนมยังเป็นรุ่นไอแอดเขาเรียกรุ่นไอแอดรุ่นเด็ก รุ่นเด็กยังไม่เต็มที่ กรรมการได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมรอบสนามครับ รุ่นใหญ่วันนี้นะครับ ควายกระบือปัก ทั่วไปนะครับ ฟันแท้3คู่นะครับ มีส่งเข้ามาประกวดในสนาม อยู่ทางด้านที่ผมพูดอยู่นี่แหละครับ2ตัวนะครับได้แก่ควายหมายเลข8และหมายเลข9ค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ แต่ดูจากลักษณะภายนอกแล้วก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับ ถึงแม้ว่าบางตัวเนี่ยรอยที่ผมบอกเช่นตาแต้มแก้มจ้ำอาจจะดูจางๆนิดๆแต่ก็ถือว่ามีนะครับ ถือว่ามีก็ถือว่าเป็นกระบือปักไทยนะครับ ท่านดูตัวได้นะครับ คะแนนค่อนข้างจะขาดนะครับ ขอประกาศเลยนะครับ ให้กระบือหมายเลข8ได้ลำดับ1ครับ แล้วก็หมายเลข9ได้ลำดับ2นะครับถ้าท่านดูจากรูปร่างตัวแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเตี้ยเสมอกันนะครับ มีความสูงไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าลำดับ8เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่านะครับลำตัวยาวกว่าสมบูรณ์กว่านะครับ ก็ตัดสินดังนี้ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องบอลโยกมาทางนี้เลยครับ โยกขยับมาทางหน้าเลย เดี๋ยวทางนู้นตามมานะครับ เดี๋ยวทางควายพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่จะได้ เข้าลายนะครับ เข้าลายแล้วก็เดี๋ยวท่านกรรมการท่านจะดูนะครับ
เดี๋ยวเรามอบรางวัลก่อนเลยไหมคะตัวเมียจะได้ไปพักค่ะ
ขออนุญาต ได้เลยครับรับรางวัลเลยครับ
ขอเชิญคุณโอนะคะ คุณโอชัยยันนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับรุ่นใหญ่นะคะ เจ้าภาพแบบว่าวุ่นวาย <laughs> ขอเชิญคุณโอนะคะ ที่เป็นตัวตั้งตัวตีนะคะ ต้องให้รุ่นใหญ่นี้เป็น ให้คุณโอให้เกียรติมอบรางวัลนะคะ รางวัลที่2นะคะ ใบหมอนนะคะ เจ้าของคือคุณออม อันนี้รางวัลที่1มอบรางวัลที่1ก่อนนะคะ เพชรลำพูนะคะ เจ้าของคุณเอกลักษณ์นะคะ จากชลบุรีนะคะ รางวัลที่2นะคะ ใบหม่อนนะคะ ของคุณอ้อมนะคะ ชลบุรีนะคะ ยินดีกับทั้ง2รางวัลด้วยนะคะ
รุ่นนี้ความตื่นเต้นกำลังจะมาเยือนแล้วครับอาจารย์
ใช่ค่ะ หนุ่มใหญ่นะคะ
เช็คยอดครับหมายเลข1 9 ล้านครับ หมายเลข2เพชรอุทัยครับ หมายเลข3ปานอุทัย หมายเลข4เทพิทักษ์ หมายเลข5ตะวันฉาย หมายเลข6ทองคำ หมายเลข7บุญเกิดครับ ครับครบนะครับท่านกรรมการครับ พี่น้องครับควายที่เข้าสนามประกวดนะครับแต่ละตัวถ้าพี่น้องลองไปยืนเทียบใกล้ๆนะครับ ถ้าดูบนเวทีหรือดูบนอัฒจันทร์อาจจะไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่านะครับ ใหญ่จริงไหมสูงใหญ่จริงไหมนะครับแต่ถ้าพี่น้องไปยืนเทียบนะครับยืนประกบดูจะรู้ว่า ยักษ์จริงๆนะครับ รุ่นนี้คือทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกล้ามเนื้อ นี่เป็นควายพัฒนารุ่นใหม่นะครับควายพัฒนารุ่นใหม่ที่ สุดยอดนะครับถึงจะเป็นควายแถวหน้า เป็นควายเกรดเอในยุคปัจจุบันเลยนะครับทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวกล้ามเนื้อความสวยงามมีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสุดยอดผลงานการพัฒนาของพี่น้องเราทั้งนั้นนะครับ คนไทยเราพัฒนาออกมาแล้วออกมาดีนะครับอย่างที่อาจารย์ปุ๊กอาจารย์อ้อมบอกนะครับว่า ควายไทยกระบือปักนะครับ กระบือปักของไทยถือว่าเป็นกระบือปักที่ดีที่สุดในโลกนะครับคงจะเป็นจริงนะครับเพราะว่าเราพัฒนากันมาหนักเป็นตันนะฮะตันกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสุดยอดพ่อพันธุ์ระดับประเทศที่ทำออกมาให้เห็นกันนะครับ การจูงควายในสนามประกวดนะครับท่านอย่าเมอนะครับผมบอกแล้วไงว่าท่านอย่าเมอนะครับ ท่านอย่าไปหลงดูแต่ FC ที่ข้างๆมาคอยเชียร์นะครับท่านดูควายของท่านนะครับ เลี้ยงมาตั้ง 3-4 เดือนนะครับหมดค่าเลี้ยงไปก็หลายตังค์หมดเหงื่อไปหลายหยดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีเวลาในสนามประกวดไม่กี่นาทีท่านต้องดูแลควายท่านให้ดีนะครับจัดท่ายืนให้ดีขาหน้าขาหลังวางอย่างไร ควรจะวางอย่างไรให้มันดูดีนะครับท่านจัดการซะนะครับเพราะบางครั้งควายท่านอาจจะยืนดีก็ได้แต่บางครั้งในการที่เข้าควายเข้ามาในสนามประกวดเนี่ย บางตัวเขายืนในอิริยาบถที่ไม่ได้โชว์นะครับแล้วจริงปกติอยู่ที่บ้านยืนดีเลยแต่พอในสนามประกวดเนี่ยท่านไม่ได้ดูเขาไงท่านปล่อยเขานะครับพอปล่อยแล้วก็ยืนไม่ดีก็ไม่ได้โชว์ให้ท่านกรรมการเห็นในสิ่งที่ดีที่ท่านอยากโชว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดความเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มือจูงนะฮะมือจูงในสนามประกวด ท่านต้องใส่ใจกับควายของท่านที่ยืนอยู่นะครับ อย่าไปสนใจ FC เข้าข้าง เสียงเจียวจ้าวเสียงนู่นเสียงนี่เสียงชมเพลินไปเลยนะครับ ไม่ได้ดูควายตัวเอง อันนี้ไม่ได้นะเสียหายนะครับ ท่านจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ที่ท่านลงทุนลงแรงมานะครับ อันนี้จะไม่ได้คุ้มนะครับ เดินทางก็ไกลนะครับ แล้วควายบางตัวนะครับเดี๋ยวท่านจะแปลกใจว่าเอ๊ะตอนอยู่บ้านยืนดี แต่พอมายืนสนามทำไมมันยืนไม่นิ่งเลยนู่นนี่นั่นมันเมื่อยครับ ควายเดินทางเนี่ยครับควายบางตัวเดินทางมา300-400 โล400-500 โลเนี่ย มันเมื่อยอ่ะผมบอกว่าควายยืนบนรถบรรทุกเนี่ยก็เหมือนคนขึ้นรถเมล์นะครับเอาง่ายๆขึ้นรถเมล์แล้วไม่ได้จับราวอ่ะยืนถ่างขาเอาอ่ะนั่นแหละ นะครับเขาเมื่อยนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์นะครับเอาควายไปประกวดไกลๆเนี่ยควายจะคุกเข่านอนในสนามอย่างเดียวเลยแต่เขาเมื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องเข้าใจด้วยควายของท่านนะเมื่อยนะเดินทางไกลท่านต้องทำอย่างไร จะให้เขายืนอย่างไรนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ขาหน้าขาหลังวางแบบไหนนะครับ อย่างที่ท่านกรรมการท่านอาจารย์สุพรชัยหรือท่านผอ.เอ็กซ์ผอ.กุลพัฒน์แนะนำไว้นะครับ ประเภทยกหัวแหงน เป็นหมาอันเทเชียนหรือว่า วัวฮินดูบราซิลไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือตัดคะแนนนะครับ เพราะมันทำไง เพราะทำให้ควายท่านหลังแอนนะครับ ควายท่านหลังตรงดีๆเนี่ยท่านไปยกหัวจะแบบเลยไหล่ไปเยอะขนาดนั้นเนี่ย มันจะทำให้ควายท่านหลังแอนนะครับ ถามว่าบุคลิกควายบางตัวนะอาจารย์เนาะควายบางตัวเนี่ยคอต่ำเรียกควายคอต่ำนะครับ คอต่ำท่านก็จะดูไม่ค่อยสวยไม่ดูหัวต่ำๆหน่อย ท่านจะทำไงให้มันดูยกกระตุ้นที่ใต้คือท่านจะฝึกเนี่ยกระตุ้นที่ใต้คอใต้อกเนี่ยอาจารย์เขาจะยกอกขึ้นมาหน่อยมันก็จะดูดีนะครับ บุคลิกของควายเนี่ยบางตัวมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ บางตัวคอต่ำบางตัวคอดี คอดียกระดับแนวสันหลังก็พอแล้วนะครับ นี่คือขออนุญาตแนะนำนะครับ ยกให้หัวระดับแนวสันหลังแนวไหล่ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องสูงมากนะครับ บางตัวเนี่ยคอต่ำเราไปยกหัวที่มันสูงกว่าไหล่มันก็เลยแหงนแต่เพราะหัวนะครับ ไหล่ไม่ยกอกไม่ยกอกไม่ยกด้วยอันนี้ก็ไม่สวย นะครับ
จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่มาก
เอาห่างๆกันหน่อยนะห่างกันหน่อยเดี๋ยวคือควายมัน
มันเป็นตัวผู้อะนะคะ
ก็ขยับให้มันอย่าไปเฝือกันเดี๋ยวมันเป็นแผลเป็นอะไรแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับแต่
มันต้องมี เว้นว่างขยับนิดนึงต้องยืนให้แบบแมน ยืนให้มั่น ยืนขาหลังขาหน้าให้กระชับ
เผือกคู่นี้ขยับห่างกันนิดนึง ห่างอีกหน่อยสักครึ่งแขนครึ่งแขนไม่ได้เดี๋ยวเขาเฝือกันเดี๋ยวอีกตัวโมโห
เดี๋ยว ขยับนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวยุ่งขยับนิดนึงแต่ปกติอาจารย์ครับควายเนี่ยจะเป็นควายหนุ่มนะ
ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านไม่ยอมกันนะ แต่พอมาสนามในสนามประกวดเนี่ยต่างตัวต่างแปลกที่ต่างตัวแต่ไม่กล้าฟักกันอันนี้เป
แค่เห็ล่ใช่ไหมคะ
น ได้แค่เลแต่ไม่กล้าครับไม่กล้าเพราะว่าต่างตัวต่างแปลกที่ไงไม่ใช่ถิ่นตัวเองแต่ถ้าถิ่นตัวเองไม่มียอมนะครับ
ไม่กล้า
อันนี้เป็นทำไมถึงอยู่ในสนามได้ไม่ผิดกันก็เพราะเหตุนี้แหละครับ เพราะต่างคนต่างมาไม่ชินที่ไม่ใช่ถิ่นตัวเองก็เลยไม่ทะเลาะกันนะครับ
น่าดีใจอะนะคะแทนคุณโอ ในการจัดงานครั้งนี้นะคะควายสวยมากตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เนี่ยแล้วก็แบบเป็นครั้งแรกที่จัดแล้วจัดได้ perfect ควายเข้าประกวดได้เยอะขนาดนี้น่าดีใจน่าดีใจแทนคนจัดงานปลื้มไม่ว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองมันนิดเดียวจริงๆควายสวยมาก แล้วควายบางตัวนะเดินทางมาจากอีสานมาไกลมากเพื่อมางานเนี้ยถ้าไม่ได้ใจก็คงไม่มากันแบบโอ้โหแบบตัวเป็น10 ล้านหลายล้านนะคะ แล้วเงินรางวัลแค่ถ้วยกับเงินเล็กน้อยแต่เดินทางมาเนี่ย เพื่อมาเอาแชมป์สนามนี้ถึงจัดครั้งแรกนี่โหสุดยอดเลยค่ะดีใจแทนผู้จัดด้วยอะค่ะ
ครับต้องขอบคุณพี่น้องชาวควายเลยมากันด้วยใจนะครับมาด้วยใจ ถ้าเรารักและสามัคคีกันแบบนี้นะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
วงการควายก็คึกคักครับไปที่ไหนก็ไปช่วยกัน ไปร่วมมือกันนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อปีหน้างานเกษตรแฟร์ได้จัดใหม่ <laughs> ครั้งที่สอง
เอาแน่นะอาจารย์เนาะ
ถ้าไม่มีโควิดแต่ปีนี้ไม่ได้จัดอะนะคะ
เดี๋ยวพาไป ครับ กับหมายเลข1ตัวริมสุดนะครับเจ้า9ล้านนะครับเป็นลูกของปัง8ริ้วนะครับกับแม่แหม่ม สายชลบุรีนะครับแม่แหม่มของลุงวงพนัสนิคมชลบุรีนะครับ ลุงวงก็ผสมจริงนะเข็นแม่แหม่มไปผสมจริงกับปัง8ริ้วที่บางค้านะครับก็ออกมาเป็นเจ้า9ล้านนะครับ ตัวที่2ก็ตัวเบอร์2นะครับข้างหน้านี่คือเพชรอุทัย อันนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อเช้านะครับว่าเป็นลูกของเจ้าทองตีนโตนะครับ แม่ก็เป็นสายของเจ้าแอร์กำนันโป๊ตนะแอร์กำนันโป๊ตเป็นควายของป้าแป๋วพี่น้องกันพี่ซองกำนันโป๊ตนะครับตัวนี้เป็นเพชรอุทัยของเสียต่อนะครับเสียต่อควายไทยอุทัยธานีนะครับ ส่วนตัวที่3เจ้าปานนะครับเจ้าปานตัวกลางนะตัวเผือกนะครับก็เป็น ลูกของแก้วฟ้านะครับเป็นของ ท่านนายกนะครับวันนี้ก็ได้ส่งต่อไปแล้ว2ล้าน ส่งต่อแบ่งปันกันไปพัฒนานะครับ ตัวเบอร์4นะครับเบอร์4ตัวด้านนู้นเทพิทักษ์ครับตัวหันหน้าไปทางด้านทางออกนั่นเทพิทักษ์เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับกับแม่เมนะครับตัวนี้เป็นศักดิ์ของ เทพมงคล แห่งบินบรบือนะเป็นน้องชายเลย เทพิทักษ์เป็นน้องชายพ่อแม่เดียวกันกับ เทพมงคลของ บินบรบือนะครับตัวนี้เทพิทักษ์ตัวนี้ประจำการอยู่สระบุรีครับเป็นฟาร์มของอาจารย์อ๊อฟนะอาจารย์อ๊อฟเป็นอาจารย์หนุ่มไฟแรงอาจารย์อ๊อฟเมื่อก่อนเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาจบวิศวะเทคโนอะไรมาเทคโนลาดกระบังหรือนครเหนือนะผมไม่แน่ใจ นะครับตอนนี้ก็ ไม่สอนเด็กแล้วมาเลี้ยงควายแล้วเอาวัฒนาควายอันนี้ก็น่าชื่นใจนะครับ เบอร์5ตะวันฉายนะครับตัวที่2จากด้านนู้นนะครับตะวันฉายเนี่ยเป็นลูกของใบหยกนะครับเป็นลูกของใบหยกตัวนี้ก็เป็นยักษ์ใหญ่ถือเป็นลูกใบหยกที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับที่ใหญ่มากนะครับเป็นใหญ่หนาลึกนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่น่าสนใจครับใบหยกตัวนี้ตายไปแล้วครับ ใบหยกตายไปแล้วนะครับแม่ของใบหยกก็ตายไปแล้วครับนะเพราะฉะนั้นพันธุกรรมใบหยกที่น่าสนใจก็เนี่ยครับตะวันฉายที่น่าสนใจนะครับถือว่าเอาเท่าที่ผมเห็นแล้วกัน ตะวันฉายถือว่าเป็นลูกใบหยกตัวผู้ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเห็นนะครับ ผมมั่นใจว่าตัวนี้น่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นนะครับในยุทธจักรเท่าที่เคยเห็นนะครับ หมายเลข6นะครับ ตัวด้านซ้ายนี่คือทองคำนะครับ ทองคำก็อย่างที่ผมบอกเป็นลูกของแสนอุทัย นะกับแม่สายดาวซีพีนะครับนี่ตอนนี้สังกัดอยู่ที่ หนึ่งบางปูควายนาคาเฟ่สว่างอารมณ์อุทัยธานีนะครับ เป็นทายาทแสนอุทัยนะครับ ตัวที่7นะครับ เป็นลูกของชื่อเจ้าบุญเกิดนะครับ บุญเกิดเป็นควายเผือกนะครับ ควายเผือกเป็นลูกของเจ้าแก้ว นะเจ้าแก้วนชลบุรีกับแม่งอนชลบุรีนะครับ ก็เป็นลักษณะที่ดีนะครับ เป็นควายเผือกที่ดีนะครับ เดี๋ยวนี้อาจารย์ควายเผือกผมว่าเขาพัฒนากันมาดีขึ้นนะ รูปทรงผิวพรรณนะครับ คือเผือกแดงๆอย่างสมัยก่อนเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้พอเราเห็นตัวใหญ่จะเป็นเผือกแบบนี้ครับเขาเรียกเผือกสำลีอาจารย์นะครับ คือขนสีขาวมันจะดูสวย หนังสีชมพูอ่อน แต่จะมีเผือกบางอย่างที่หนังสีออกเข้มกว่านี้ ออกส้มๆกว่านี้ อันนั้นจะไม่ค่อยสวยละนะครับ เพราะอันนั้นคือเผือกที่นิยมกันก็คือต้องเผือกโทนประมาณนี้ครับอาจารย์เป็นเรื่องของผิวพรรณนะครับ
มีแต่คนอยากได้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ไปเมืองนอกนะคะเพื่อนๆเยอะมากนะคะเพื่อนที่เมืองนอกแต่ว่าเราส่งออกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราเป็น เมืองปากโรคปากและเท้าเปื่อย อนาคตก็จะพัฒนาส่งออกเป็นตัวอ่อนนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะ จะได้ส่งไปอย่างนั้น ควายปรักไทยเนี่ยค่ะอันดับหนึ่งของโลกค่ะขอบอกได้เลยมีแต่คนอยากได้แต่เราส่งไปไหนไม่ได้นะคะส่งไปได้แต่เพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านเราก็ล่าสุดอัปเดตกับเพื่อนที่ลาวนะคะเขาเอาพันธุกรรมแก้วฟ้าไปนะคะ ก็ได้ลูกออกมาค่อนข้างสวยเลยนะคะทางนู้น พัฒนาควายทางนู้น อะไรนะคะ ไปแปลงสัญชาติ
ในสนามนี่
ไปออกลูกออกหลาน
ครับในสนามนี่ก็ถือว่าแต่ละท่านที่จูงควายถือว่าจูงได้ดีนะครับ
นิ่งมาก
ถือว่าจูงและบังคับควายได้ดีนิ่ง แล้วก็ยืนในท่าทางที่ดีนะครับอยู่ในท่าทางที่ดี
สง่า
ไม่มีคนไหนที่ไปยืดขาหน้าขาหลังให้ห่างกันเป็น วัวฮินดูบราซิลนะที่ถ่ายตามรูปภาพต่างๆนะอันนั้นไม่สวยงามนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการจัดยืนที่ดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าในสนามประกวดมีเวลาให้ไม่กี่นาทีนะครับ เลี้ยงมาตั้งนานเนี่ยใส่ใจนะครับ ใส่ใจ ควายที่นำเข้าสนามนะครับ ยืนให้ดีให้ได้ โชว์ให้ได้ อยากโชว์อะไร อยากโชว์กล้ามเนื้อคอ อยากโชว์กล้ามเนื้อสะโพก อยากโชว์อะไร ทำยังไงที่จะโชว์ให้กรรมการเห็นได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ ความสำเร็จจะรออยู่ข้างหน้านะครับ เพราะท่านคณะกรรมการเนี่ยท่านก็ ถ้าท่านโชว์ถ้าเราโชว์นะถ้าเราโชว์ให้ท่านเห็นมีอยู่7ตัวนะครับมีอยู่7ตัวนะครับ
รางวัลมี5 รางวัล
แต่ก็มีแค่5 รางวัลนะครับ ก็ พี่น้องลุ้นกันมานานแล้ว เดี๋ยวจะเครียดไปนะครับประกาศเลยนะครับ ลำดับที่5หรือรางวัลชมเชยลำดับที่2นะครับหมายเลข3ครับ ถือว่าเป็นเผือกที่ได้รางวัลที่5นะครับรางวัลที่5นะครับ รางวัลที่4นะครับรางวัลที่4หมายเลข4ครับ หมายเลข4นะได้รางวัลที่4นะครับ รางวัลที่3นะครับประกาศเลยรางวัลที่3หมายเลข1
9 ล้านนะครับ
รางวัลที่ 3นะครับรางวัลที่3นะครับ
9 ล้านในที่3 นะครับ
รุ่นนี้รุ่นสำคัญนะครับผมต้องการให้พี่น้องวัดสายตาดูที่ว่าแม่นหรือไม่แม่นนะครับ ระหว่างเบอร์5กับเบอร์6นะครับ ใครคิดว่าเบอร์5ได้แชมป์ปรบมือครับ เบอร์5อยู่ไหนครับ
เอาเบอร์5กับเบอร์ 6มาคู่กัน
ตะวันฉายนะครับ
ใครคิดว่าเบอร์6ได้แชมป์ปรบมือครับ
ข้างหน้าค่ะ
เอาละสิ เสียงแตกแล้ว
สมบูรณ์นะครับ
ครับขอ2ตัวประกบกันนิดนึงครับให้พี่น้องดูจะๆก่อนตัดสินใจนะครับ
โชว์กันหน่อยนะคะ
นะให้ท่านคิดว่าท่านเดาถูกไหมว่าตัวไหนได้แชมป์นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นจะให้กรรมการท่านกรรมการเขา อธิบายนะครับ พ่อพันธุ์รุ่นใหญ่นะฮะพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่ งานประกวดควายบ้านบึงชลบุรีนะครับประจำปีนี้นะครับ ได้แก่ หมายเลข5ครับ นะครับยินดีกันด้วยครับหมายเลข6ได้ที่2นะครับ เชิญท่านคณะกรรมการ ให้ข้อมูล กับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับก็ สวัสดีนะครับ รุ่นนี้ก็รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับควายเผือกตัวนี้นะครับที่ได้อันดับ5นะครับ ที่ได้อันดับ5นะครับ ควายตัวนี้เป็นควายที่มีคือควาย5ตัวเนี่ยถือว่าสุดยอดควายนะครับ ความลึกความหนาของลำตัวดีหมดโดยเฉพาะกล้ามเนื้อสะโพกเยอะมากนะครับ แต่วันนี้เขาอาจจะมีด้อยกว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับเรื่องของความสูงนะครับ ฮัลโหลครับ เรื่องของความสูงจริงๆกล้ามเนื้ออะไรต่างๆดีนะครับหลังตรงนะครับมีความหนานะครับอาจจะด้อยกว่าเขาหน่อยก็คือเรื่องความสูงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นควายที่ กล้ามเนื้อสะโพกดีนะครับหน้าตาดีนะครับ ส่วนหน้าการยืนถ้าเขายืนห่างกว่านี้มันจะดูรับน้ำหนักได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเป็น ควายที่ดีตัวหนึ่งนะครับ หลังถ้ายกขึ้นกว่านี้สักหน่อยจะสวยมากนะครับ อันทะก็พอใช้ได้แต่มาถ้าโคนหางนะครับพอดีวันนี้ ถ้าโคนหางเขาใหญ่ๆหางใหญ่นิดนึงนะครับกล้ามเนื้อของอันนี้ก็ดีนะครับ ก็สูงใหญ่นะถ้าเทียบกันก็จะเหนือกว่าเผือกนะครับ ครับ <coughs> ส่วนไฮไลท์มาอยู่3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับ ตัวอันนี้น่าจะ9ล้านใช่ไหมครับชื่อ9ล้านเนาะครับ9ล้าน มันไม่จริงๆอ่ะนะครับควาย3ตัวนี้นะผมก็หาที่ติยากเหมือนกันนะครับ9ล้านในโดดเด่นอยู่ที่ความยาวนะครับเขายาวจริงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ดีนะครับการยืนก็ดีแข้งขาอะไรดีหมดนะครับ วันนี้ถ้าก้นเขาใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับถ้าก้นเขาใหญ่กว่านี้สักหน่อยจะถือว่าเป็น พ่อพันธุ์ที่สุดยอดอีกตัวหนึ่งนะครับ อาจจะรีดน้ำเชื้อเยอะเนาะก็ธรรมดาจริงๆสมบูรณ์ขนาดนี้ผมว่าถือโอเคอะควายสมบูรณ์มากไม่ชอบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นควายพ่อพันธุ์ชั้นยอดนะครับ ส่วน <coughs> หมายเลข6ใช่ไหมครับหมายเลข6ทองคำตัวนี้นะครับ จริงๆความยาวแพ้ตัวนี้นะครับแต่พอเรามาดูด้านหลังนะครับตรงกล้ามเนื้อตรงสะโพกตรงเนี้ย มันเยอะมากนะครับการยืนแข้งขาแข็งแรงนะครับอันทะก็ดีตัวนี้ก็อันทะดีเหมือนกันนะครับ เรามาดูโคนขาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันจะเหนือกว่าหน่อยนะครับแต่ความยาวจะเป็นรองนะฮะส่วนข้างหน้าความกลมกลืน หน้าตารูปหล่อนะครับ การยืนดีนะครับกีบก็ดีนะครับกีบดีทั้งคู่นะครับ ผมก็ถือว่าสุดยอดนะครับหลังก็ตรงดีนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะเหนือกว่าส่วนของสะโพกนิดหนึ่งนะครับก็เลยให้อันดับ2นะครับ ส่วนระหว่างทองคำกับตะวันฉายนะครับ ตะวันฉายสมัยก่อนก็เคยอ้วนมากอ้วนจนมองไม่เห็นหำ แต่ตอนนี้รู้สึกกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงนะครับ เราดูสะโพก สะโพกก็ กล้ามเนื้อขาตรงเนี้ยเขาก็เหนือกว่าตัวอื่นนะครับยิ่งพอมาดูด้านข้าง นะครับ มาดูด้านข้างบังมิดเลย มิดทุกตัวนะครับ วันนี้ก็เลยให้เกียรติเขาหน่อยนะครับ ถ้าตัวนี้นะถ้าเขามันกลางๆและเขาใหญ่ๆเหมือนตัวอื่นนะครับมันก็หาที่ติ ยากเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขนาดควายน้ำหนักขนาดนี้การยืนผมถือว่ารับน้ำหนักได้ดีนะครับน้ำหนักเขาก็น่าจะเยอะนะครับมาดูด้านข้างยิ่งมโหฬาร วันนี้ก็เลยให้เกียรติเขาหน่อยให้แชมป์ครับ
มานะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ขอบคุณทางท่านคณะกรรมการ
รุ่นใหญ่นะครับเพศผู้นะครับฟัน 3คู่นะครับ
ที่ให้เกียรติให้คำแนะนำดีๆ มากเลยนะคะวันนี้สำหรับ การมอบรางวัลนะคะก็ขอเชิญนะคะสท.ชัยวัฒน์นะคะให้เกียรติมอบรางวัลให้กับรุ่นใหญ่นะคะ ท่านสท.ชัยวัฒน์ก็รุ่นใหญ่ใช่ไหมพี่ <laughs> รุ่นใหญ่ต้องมอบควายรุ่นใหญ่นะคะ
ไปนะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
รางวัลที่5นะคะปาน